เริ่มแล้วครับครึ่งเวลา แรกคู่ที่ยี่สิบเอ็ด รวมเพื่อน เอ อาร์ ดับเบิลยู เสื้อดำแดง เสื้อน้ำเงินขาวแดง ทีม รวมเพื่อน เอ อาร์ ดับเบิลยู ครับ สุภกรสุทธิกรครับ จังหวัดพิจิตร โอ้ เอ อาร์ ดับเบิลยู นี่ ลพบุรีหรือนครสวรรค์ โอ้หลอกสวยครับตรงนี้ จิ้มไปไม่ผ่าน ตอดหนุนมาออกด้านข้างครับตรงนี้ ผู้ตัดสินฝั่งนี้ณัฐพลอาถาน ฝั่งโน้นทศพลเรืองนาลาภ โอ้โห ลอยไปตรงนี้ ไม่เข้ากรอบครับตรงนี้ผู้ตัดสินทศพลเรืองนาลาภชี้ให้ ทางฝั่งทีม รวมเพื่อน เอ อาร์ ดับเบิลยู อ้าวก้มนิดเดียวเบอร์อะไรยิงอ่ะ
เบอร์อะไรเบอร์อะไร แป๊บนึงครับ เบอร์สิบเอ็ด เบอร์แปดครับ
หมายเลขแปด เอ อาร์ ดับเบิลยู
ตกรอบบ้านพ่อไอ้พัดอ่ะ เดี๋ยวไม่ตกอ่ะ
ธนกร
ยอมแพ้ดีกว่า พูดถึงกันนะ
ธนกรครับ
เสียเวลา
สุวรรณกิจ สุวรรณรัตน์นะ อ่านผิดขออภัย เขียนว่าหวัดตัวเล็กๆ
ดูตัวเล่นก็รู้แล้วนะ
มีประตูเกิดขึ้นเร็วนะครับตอนนี้ ความเข้มข้นอยู่ โอ้สกัดเบิร์ดครับ เอาตรงนี้ ศุทธิกร โอ้โห ผู้ตัดสินทศพลเลือนาลาภ ชี้ให้ทางฝั่ง ทีม สัดไก่โอ้โหเกือบเสียดสามเหลี่ยมเสาสองแม่ตรงนี้
เพลงที่เปิดดังจังเลยเพลงหรือเปล่า
ใช่
เพลงมันทำให้ไม่เป็นบรรยากาศกีฬา มันจะเป็นบรรยากาศคอนเสิร์ตไป
ใช่ ก็ประกาศที่บอกขอขอเบา ก็ไปบอก คนเปิดเขาไม่รู้เรื่องนะ
พอได้ยินไมค์
บอกไอ้น้องๆอ่ะ
พอได้ยินไมค์เราแล้ว
เอาลูกนี้ โอ้โมงกันไปมาอยู่ครับ พักไว้ ส่งคืนมา เอาแตะหนีกระชากบางไว้จิ้มต่ออีกทีนะครับยิงขึ้นซ้ายแม่ติดบล็อก บอลโมโต้กลับมา โอ้หวดเวิร์ดไว้โอ้โห แม่วันนี้บอลไม่ตกแทบไม่ตกพื้นนะครับ ผู้ตัดสินนรพลอาถรรพ์ เป่าให้ทั้งฝั่งทีม รวมเพื่อน เอ อาร์ ดับเบิลยู ครับนำอยู่หนึ่งศูนย์ด้วยครับนี่ จัดไก่ไม่มีใครครับบอลออกไปครับ
นี่ออฟฟิศยังอยู่นะ
ฮะ
ยังยังอยู่อีกนัดหนึ่ง
ใครอ่ะ
สุรศักดิ์มนตรี
เออใช่จะดูเนี่ยจะพูดต่อไปเนี่ย
ต่อจากไปนี้ก็จะเป็นตีออคิดพบอูกำแพงเพชรเทอร์โบ
เทอร์โบคือใคร
อ่าทีมแถวผสมรวมรวมรวม รวมแถวมอสมบูรณ์มั่ง
อ๋อโค้ชสมบูรณ์ใช่ไหม
โอ้โห รวม
โอ้สู้สุรศักดิ์ไปแล้ว
อ๋อประสบการณ์นะนะ
ดูแล้วมัน คือแพ้ก็ด้อยกว่าเขาหน่อย
เออ
เอาเกี่ยวบอลลงมาได้ตรงนี้ พลิกไปได้ไหม โอ้โห ยกไปไม่ได้ครับตรงนี้ รวมเพื่อน เอ อาร์ ดับเบิลยู นำอยู่ หนึ่งศูนย์ ครูคุณครูณรงค์พยัคฆเพศยังไม่กลับเลย <laughs> ออกไปนอนวัดเลยแล้วใช่ไหม <laughs> บอล บอลยังไม่จบ ยังอยู่อีกสองคู่มันมันนะ อยู่กำแพงเพชรเทอร์โบคู่ต่อไปพบเตออคิด หรือว่าสุรศักดิ์มนตรีนั่นเอง ออกเหมือนกันลูกนี้ บอลทุ่มของ รวมเพื่อน เอ อาร์ ดับเบิลยู พรุ่งนี้เริ่มคู่แรกเก้านาฬิกา รอบสองก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ รอบสอง สาม สี่รอบชิงชนะเลิศ รายการนี้เกิดขึ้นมาได้ก็ ขอบคุณทุกทีมนะครับที่ส่งทีมมาร่วมทำการแข่งขัน ฟรีคิกของทางฝั่ง รวมเพื่อนเล่นสั้นไปแม่ ถอดเปิดไม่เข้าครับ อนุพันธ์มณีพงศ์ พานุพันธ์ครับหมายเลขสิบ วงต่อกลับมา จับบอลหลุดออกมา บอลทุ่มของทางฝั่งทีม สุทธิกร นัดแรกชนะมานะครับสำหรับทีมสุทธิกรจากพิจิตร รวมเพื่อนนครสวรรค์หรือว่าลพบุรี ผมมาไกลกันนะครับ หนึ่งศูนย์ฝั่งนี้ น้ำเงินขาวแดง รวมเพื่อน เอ อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งต่อศูนย์ ลพบุรีหรือ ลบน่าจะลพบุรี
เออสามพิจิตรเนี่ย
ยังพิจิตรอยู่ คู่ต่อไปกำแพงเพชรอู่เทอร์โบ เจอกรุงเทพสุรศักดิ์มนตรี วัดศรีออคิด
ออคิดแถวราชาออคิดแล้วอะ มีโรงแรมด้วย
บอลทุ่มของทางฝั่งทีม เปิดโยกออกซ้ายไปครับตรงนี้ หมายเลขสิบเอ็ดพงศักดิ์ เปิดดึงเส้นมาออกไว้ตรงนี้ บอลทุ่มของรวมเพื่อน เอ อาร์ ดับเบิลยู ถุ่มสั้นเข้ามาครับตรงนี้วรวัฒน์ศรีมาลา ฝั่งโน้นทุ่มมาครับ ธนากรทองเงิน ธนากรทุ่มมา ให้มาที่ วัชรพล ธนากรเปิดลึก ของจัดได้ครับตรงนี้รวมเพื่อน พลิกหนีไม่ได้ครับโดนดักไว้ เอาพลิกสวยครับมาลูกนี้ไปแล้วหมายเลขสิบสองเปิดติดบล็อกนิดนึง จังหวะเป็นของ ยิงไปแม่โอ้โหลูกนี้ มาได้ครับหมายเลขสิบเอ็ดพงศักดิ์ พงศักดิ์กวิน กวินอะไรเนี่ยกวินดวงกวินทองกวินวง อ่านผิดขออภัย มีผู้เล่นของทางฝั่งทีมรวมเพื่อน เอ อาร์ ดับเบิลยู ลงไปนอนเจ็บอยู่ครับ เปิดเข้าไปตรงนี้ประตูชกออกมาแถวสองรออยู่ล็อกเข้าซ้ายแล้วยิง แหมตรงนี้ ผู้สาวตัวรับไว้ได้ครับ วัชรกรเชื้อเกต วัชรกรฟางเปิดสั้นออกมาทางซ้าย ขวายาวไป มีออกขวามา จ่ายวัชรกรเชื้อเกตสาดยาวมา สุทธิกรเอฟซีจ่ายย้อนกลับไป โอ้เลยตามไม่ทันครับ ธีรพงษ์นาคแดง เหมือนนัดแรกเมื่อเช้าก็ซัดไปสองประตูหมายเลขสิบสองของ สุทธิกร เอฟซี จากพิจิตร สวนสำราญซุปเปอร์คัพพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวัน รอบสองรอบสามรอบสี่รอบรองรอบชิง เกี่ยวมา ตามประกบติดแล้วแม่ลูกนี้ ผู้เสียให้ทั้งฝั่งทีมเอารวมเพื่อน เอ อาร์ ดับเบิลยู สั้นคืนหลังไว้ครับหมายเลขเก้าสิบเก้า เก้าสุภกร โสมวัชรินทร์ โดมวัชรินทร์ เปิดย้อนกลับมาก็โดน ดักไว้ได้ที่สุภกรสุภกร ขวาไป เบิร์ดนิดหนึ่งจะหลอกเขาหรือว่าหลอกตัวเอง เพื่อนจะมาแก้ไขได้ครับว่าลูกนี้ กรพัฒน์ นุ่มพินิจ และผู้ตัดสินณัฐพลอาถรรพ์ปานุวีบเวลาการแข่งขันครึ่งแรกผลปรากฏว่า รวมเพื่อน เอ อาร์ ดับเบิลยู ครับเสื้อสีน้ำเงินขาวแดงนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์จากหมายเลขแปดครับธนากร สุวรรณกิจครับ สุวรรณรัตน์หรือสุวรรณรัตน์อ่านผิดขออภัย